ถ้าชอบใช้แท่งเหล็กสวนสอดเข้าไปทางรูปัสสาวะ
อืม
เวลาช่วยตัวเอง
อู้
ถ้าผมทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจะเป็นอันตรายไหมครับอืม
ฟังดูมีสองประเด็น
ครับ
ค่ะ
ประเด็นแรกนี่หมอเนี่ยทำบ่อยไม่ได้ทำตัวเองนะ
ค่ะ
อ่าคุณหมอ
ทำให้คนไข้นะ
อ๋อทำคน
เวลาช่วยตัวเองแล้ว
ทำให้คนไข้นะฮะ
ใกล้ค่ะค่ะ
อ๋อ
คือคนไข้ที่ท่อปัสสาวะตีบแล้วเราใช้เหล็กเนี่ยตั้งแต่ขนาดเล็ก
อืม
ขนาดใหญ่ขึ้นมาใหญ่ขึ้นมา
ค่ะ
ปลายเหล็กจะค่อนข้างมนเพื่อป้องกันการการทะลุ
ค่ะ
ครับ
ของท่อปัสสาวะแต่ก็ยังท่อทะลุได้
การทิ่มแทง
โอ้โห
เพราะว่าท่อปัสสาวะมันบางมากอ่อนนุ่มมาก
ค่ะ อืม
แล้วเลือดออกง่าย
อืม
เกือบทุกรายที่เราต้องขยายท่อให้เนี่ยเลือดจะออก
โอ้
โอ้
อ่านะฮะเพราะฉะนั้นไอ้เหล็กที่ว่าเอาไปช่วยตัวเองเนี่ยผมไม่เคยเห็นเหล็กหน้าตาเป็นยังไงเป็นของทางการแพทย์หรือเปล่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นของทางการแพทย์ก็จะมนหน่อยเพราะออกแบบให้มันสอดเข้าทางท่อปัสสาวะแล้วก็โค้งได้
โอ
โอ้โค้งด้ว้
และผมก็ไม่ทราบว่าเวลาช่วยตัวเองมันมัน
ย
สอดลึกขนาดไหนแต่ถ้าเป็นเหล็กที่ใช้ทางการแพทย์เราจะสอดเข้ากระเพาะปัสสาวะเลยเพราะนั้นแท่งเหล็กจะยาวขนาดนี้
อืม โอ้
โอ้โห
โค้งรูปอย่างนี้
อือหือ
นะฮะ
แล้วต้อง
ครับ
ต้องต้องต้องใส่เข้าไปตอนที่ไม่แข็งตัวใช่ไหมฮะ
ต้องใส่ตอนไม่แข็งตัวฮะแล้วก็ใช้เค
ค่ะ
วาย Jelly ให้มันลื่น
โอ้โ
โอ้
ครับ
ห
แล้วเวลาใส่เข้าไปมันจะให้ความรู้สึกเสียวเหรอครับคุณหมอ
นะ คนไข้ทุกรายบอกว่าเจ็บนะครับ
ครับ
ไม่ไม่เคยเห็นใครเสียวเลยนะครับ
อืม
แล้วฉีกขาดแล้วเป็นปัญหาอะไรไหมครับ
นะฮะ ถ้าฉีกขาดถ้าเป็นซ้ำๆกันหลายทีก็จะเริ่มกลายเป็นแผลเป็น
ครับ
พอกลายเป็นกลายเป็นกลายเป็นแผลเป็นปั๊บปกติ เยื่อบุผิวของท่อปัสสาวะเนี่ยมันยืดได้
ค่ะ
ครับ
นะฮะถ้าเกิดว่ามันกลายเป็นแผลเป็นก็จะเริ่มรัดรูก็จะแคบลงแคบลงก็จะปัสสาวะลำบากได้
อืม อ่า บางทีถ้าเกิดเลือดไหลตกสะเก็ด
โอ้
ใช่
รูเล็กๆมันจะตันได้ไหมคุณหมอ
ตันได้นะ
อืม
คนที่อุบัติเหตุจากรถชนกระแทกเนี่ย
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ท่อฉี่มันช้ำเนี่ย
อืม
พอมันหายแล้วก็ตีเป็นรูฉี่ไม่ได้ก็มี
รักคืออะไร